ก้องซด
พชร์มู
นันทวดีจอมควันพี่จะเด็ดพอพี่ทำศึกเสร็จ จะเด็ดจะรีบมาหา ศึกภายในยาไว้ใจโสพิญญาห่วงห่วงดังดวงชีวาแต่ไม่กล้าเอ่ยวจี ไม่ได้สู้จะไม่ขออยู่เป็นชาย ชาติเสือไว้ลายชาติชายชาตรี ใครลูบคมจะต้องจมธรณีเพื่อศักดิ์ศรีชัยชาญมิเคยหวั่นถ้อยคำ เจ้าโส พิญญาช่างกล้าบังอาจช่างกระไรไออุบาทบังอาจยาม นมตองอูไม่เคยวูวามใช้กุหลาบไรน้ำเด็ดตาม ใจ นึกถึงคุณวังสั่งกำชับจะแกล้งรับทำสื่อ เป็นสื่อให้ ดูท่าทีที่เป็นไป ถ้าในช่องกลองไทยนันทาวดี
28 เมษา มหาสงกรานต์ มาชมงาน ไทยๆคณะลิเกโรงใหญ่ ขอน้อมใจ กราบก้ม
รีบจองบัตรจัดเวลา มาชมที่หน้า เวที อาจารย์พงศักดิ์สวนศรี ทุกอย่างต้องดี เหมาะสม
เรื่องผู้ชนะ สิบทิศ ขอเชิญท่านติดตามชม
อ้าว
โอ้ไม่มีนะครับ
มาแล้วค่ะโอ้โห ศิลปะไทยนะคะ
สวัสดีคร
ขอ
สวัสดีครับคุณ
ับ
ต้อนรับนะคะ
พจน์ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ลิเกโรงใหญ่คณะพงศักดิ์สวนศรีอาจารย์พงศักดิ์สวนศรีกับพี่พจน์ขาสวัสดีค่
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
อาจารย์
เพราะพระเอกชื่ออะไรคะ
พระเอกก็ชื่อน้องต้อม
ต้อมนิรันดร์อัญชลีครับ
นะครับ น้องต้อมนิรันดร์กับน้องชะน้องทราย
พี่สาสวนศรี
อันนี้เป็นลูก
ครับลูกสาวครับ
เป็นลูกคุณพ่อ
นี่ลูกสาวของอาจารย์เหรอ
ครับผมลูกสาว
ใช่ค่ะ
โอ้ใช่สวยเนาะ
ครับ
หน้าเหมือนกันไหมเหมือนคุณพ่อใส่วิกไหมคะ
ไม่เหมือนสวยกว่า ซึ่งพี่พจน์ขา
ค่ะ
เรื่องนี้ก็เป็นละครลิเกโรงใหญ่ซึ่งจะจัดแสดงใช่ไหมอาจารย์ขาที่ไหนคะ
ครับจัดที่เฉลิมกรุงครับวันที่ 28 เมษายนนะครับหลังวันมหาสงกรานต์รอบเดียวครับ
อ่า นะ
บ่ายโมงครึ่งครับ
ครึ่ง พี่พจน์แค่รอบเดียว
18พรุ่งนี้ป่ะ
28 ครับ
28
28
อาทิตย์หน้า
28
อาทิตย์หน้าคือคุณต้องรีบไปจองเลยนะคะที่
28
ค่ะ
โรงละครโรงมหรสพหลวงนะคะศาลาเฉลิมกรุง
เรื่องยอดรักนักรบ
ครับ ตอนยอดรักนักรบครับ
ตอน
ของผู้ชนะสิบทิศ
ครับผม ครับผม
อ่า
ซึ่งเรื่องนี้ไม่ค่อยจัดแสดงเนาะ
เพราะว่าเรื่อง
น้อยมาก
ที่นี่เป็นการแสดงที่ยากนะครับเพราะว่าทุกตัวละครเนี่ยต้องฝึกทั้งนั้นเลยอย่างที่คุณพจน์หรือคุณพี่ก้องได้เห็นตามที่ การแสดงลิเกทั่วไปนั้นเขาจะแสดงเรื่องธรรมดาเรื่องนารีสีใสเรื่องง่ายๆอะไรกันแต่ว่าเมื่อเป็นลิเกเฉลิมกรุงนะครับเป็นลิเกที่ขายบัตร
โอ้
อ่าฮะ
นะครับส่วนมากจะชมฟรีกันก็ต้อง พิเศษแล้วก็เป็นวรรณกรรมที่ล้ำค่าของแผ่นดินเราด้วยนะครับบท
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยกันต่อว่าทำไงลิเกเนี่ยคนในลิเกถึงแบบโหคนรักคนเมตตาคนมีแม่ยก
อืม
อ่
แม่เยอะกันมา
ใช
า
คุยเรื่องมู่เตลูกัน
ครับ
แต่ช่วงนี้พี่พศพาไปไหนคะ
ตอนนี้ไปฮ่องกงนะครับ3 วัน 2 คืนนะครับโดยหมอกก้องสรวิทย์นะครับ 19-21 พฤษภาคมนี้นะครับไปไหว้พระดังเสริมบารมีขอพรครบจบทุกเรื่องนะครับที่วัดเจ้าแม่กวนอิม
ทินหัว
ทินหัวอ่าวรีพัสเบย์นะครับแล้วก็เบิกทรัพย์กับเจ้าแม่กวนอิมฮองอัมนะครับ
อ่า อ่า
แล้ววัด
หวังตา
หวังต้าเซียนนะครับวัดแชกงมิว
อ่า
นะครับแล้วก็นอนโรงแรม4 ดาวอาหารมิชลินนะครับ
อู้เลิศเนาะเบอร์อะไรพี่พศเบอร์อะไร
062-564-4264 นะครับไปจองกันได้เลยแล้วว่า ไปแค่ไปก็คุ้มแล้วเพราะว่านั่งมองหน้าพี่ก้องก็
น้าหมอกล้องไม่ใช่พี่ก้องหมอกล้อง
มีความสุขแล้วไม่หมอกพี่ก้องไงพี่ก้องเรียกพี่ก้องหมอกก้องสรวิทย์
อ๋อ
แต่ถ้ามองพี่ก้องนี้ไม่ถึงฮ่องกง
<laughs> เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะอาจารย์ขาทั้งสองท่านเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเรื่องมูเตลูของ
ครับ
ได้ค่ะ
คณะลิเกกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ก้องซด
พชร์มู วันนี้เราอยู่กับนี่เลย
คณะลิเกโรงใหญ่ใช่มาอีกทีนะคะ
ลิเก ครับ สวัสดีรอบหนึ่ง
อีกครั้งครับสวัสดีอีกครั้งครับ
รอบสองรอบสอง
ลิเกต้องมืออ่อนนะครับ
มือไม้อ่อน
เมื่อกี้แนะนำตัวกันแล้ว
นะครับ ใช่
ค่ะ
อยากทราบแต่ละท่านเนี่ยเล่นลิเกมากี่ปีอาจารย์พงศักดิ์คุณพ่อเล่นมากี่ปีแล้วคุณพ่อ
53 ปีครับ
โอ้โห
รุ่นครูละ
คุณพ่ออายุเท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย
ตอนนี้60 66ย่าง67แล้วครับ
โอ้โหรุ่นพี่เราต้องหลายปีนะพี่พศเนาะ66ยังหนุ่มอยู่
ครับ
คือพี่ฉันตั้ง10
เลยอ่ะ
กว่าปีอ่ะ
เออใช่ใช่ แล้วบางต้อมอะไรเล่นมากี่ปีละ
ส่วนต้อมเอง20 กว่าปีครับพี่
โอ้โหนี่ตัวเด็กๆเลยเหรอ
ใช่เล่นแต่เด็กๆเลย
เดินตั้งแต่2 ขวบเลยเหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้นพี่
นี่ก็ไม่ได้อายุ 22
6 ขวบ6 ขวบ
6 ขวบ
6 ขวบ
ออกไปลำหน้าม่านแล้วพี่ออกไปรำขวาลำไพชุมพลหน้าม่านละ
โอ
แต่จริง้จังเลยตอนอายุ
เอ๊ะทุกวันนี้ยังรำพายชุมชนอยู่ว่ะ
ลำอยู่พี่ถ้ามีงานจ้างนะพี่พศ
เหรอ รำพายชุมพลนี่เอาม้าติดไว้ข้างๆตั้งแต่เด็กๆจนโตอ่ะ
ใช่อันนี้รู้จริง ใช่ครับ
ใช่ครับเขาเรียกมอน
ยังรำอยู่อีกเหรอ
ลำเขาเป็น
แปลงฮะลำมอนแปลง
เหรอ
มันมอมแปลง
ครับผม
แล้วเนี่ยแล้วน้องทราย
อ๋อ น้องทราย
ของทรายประมาณ9ปีค่ะคุณพ่อให้เรียนจบปริญญาก่อนแล้วก็ค่อยให้เราเลือกทางเดินเองว่าเราอยากจะทำอะไรเราก็เลยมาช่วยสืบสานลิเก
อืม
เอาไม่ละ9 ปีแล้วหนูลำมือไม้นิ่มนวลขนาดนี้สมันต้องซ้อมตั้งแต่เด็กๆก็ป่ะลูก
ก็จริงๆหนูคุณพ่อให้ไปเรียนวิทยาลัยนาฏศิลป์
อ๋อ
เราก็จะมีพื้นฐานในการรำส่วนเกี่ยวกับการแสดงหรือการร้องก็จะเป็นคุณพ่อเลย
คือเกิดมาคุณพ่อจับหักมือเลย
บล็อก
มืออ่อนไหมคะ
บล็อก
อืม
บล็อกเลยถามอาจารย์หน่อยอาจารย์เห็นบอกว่าการจะเล่นลิเกแต่ละครั้งหรือทำอะไรต้องมีพิธีบวงสรวงไหว้ครูเนี่ย
ต้องเขาเรียก
มันเป็นยัง ไงไหม
ต้องมีคร
ว่าเขาเรียกว่าต้องตั้งกำนนก่อนนะครับ
ู
ตั้งอะไรไหม
ตั้งกำนนเขาเรียก
ตั้งกำนน
ยังไงนะ
กำนนครับชุมนุมเทวดาฮะตั้งกำนน
เครื่องกำนนก็จะมีเหล้าบุหรี่
ดอกไม้ธูปเทียน
ดอกไม้ธูปเทียนครับ
นะครับเป็นเครื่องสังเวยเป็นเครื่องลาภสักการะนะครับ
อืม
เครื่องบัตรพลีนะถวายต่อองค์พ่อแก่พระฤาษีนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีคนผู้สูงอายุของวงนะฮะ
อืม
อืม
ก็จะมีผ้าสบายปัดแล้วก็ตั้งกำนนก่อน ไหว้พ่อปู่ฤาษีครับ
อืม คือเล่นก่อนทำทุกทีก่อนเล่นหรือว่าทำทุกปี
ต้องก่อนเล่นฮะ
ทุกครั้งที่แสดง
ทุกปีนั่นคือครอบเศียรทุกปีนั่นคืองานไหว้ครูแล้วก็ครอบเศียรนะครับ
อืม ครับ
ถึงได้เป็นเสน่ห์เป็นมงคล
ไอ้อย่างเราครอบเสียนเห็นเดี๋ยวนี้ชอบบางคนชอบไปครอบเศียรครอบผิดครอบถูกด้วยเพราะบางคนอ่ะอย่างครอบเสียนต้องครอบเศียรอะไรอย่างพวกเราเงี้ย
ครอบเศียรพ่อแก่นะครับส่วนมากจะครอบเศียรพ่อแก่แล้วก็ครอบเศียรพ่อพระพิฆเนศ
อืม
นะครับแล้วก็พระพิราพบางอะไรบางแล้ว
เห็นบางคนครอบเสียนเงาะป่า
แต่ที่พิธีกัน ก็ต้องมีครับก็ต้องมีถอดรูปครับ
อ๋อมีหมด แล้วแต่ใครอย่างพี่พจน์แม่จะครอบเสียนอะไรอย่างพี่พจน์อย่างเงี้ย
ใช่ครับ โอ้ครอบอะไรก็ดีหมดฮะ
อ๋อ
ครอบพ่อแก่เคยครอบพ่อแก่
ครอบไหม
ครอบพ่อแก่กับพระพิฆเนศมั้งของ Workpoint อ่ะเคยไปครอบ
โอ
ใช่ครับก็เป็นศาสตร์เดียวกันหมดเลยครับ
้ แต่ครั้งในชีวิตของนักแสดงควรจะมีการครอบครูเนาะ
ต้อง
ครอบครูเสร็จ
ทุกปีใช่
ทุกปีครับต้องทำทุก
ทุกปีควรจะมี
ปีเนาะพี่พจน์
ปีครับ
แล้วเราต้องเสริมเสน่ห์ไหม
เนาะ เออ
เผื่อไปดูแม่ยกแม่ยักมา ทำยังไงวิธีการเสริมเสน่ห์อ่ะ
ก็
ถ้าสมัยคุณพ่อเป็นยังไงบ้าง
มีความดีแล้วก็ความซื่อลิเกส่วนมากจะเป็นคนที่เรียนน้อย
อืม อืม
นะฮะแล้วก็มีความตรงๆนั่นแหละแล้วบางคนเขาที่เขาเจริญแล้วเขามีความรู้เขามองแล้วเขาคงสงสาร
อืม อ
นะครับประมาณนี้ครับ
ืม
ไม่คือจริงๆไม่ต้องไปเสริมเสน่ห์เพราะว่าเวลาเขาไปรำอะไรเสียงมันก็จับใจอยู่แล้วไงพี่ก้อง
เห็นบางคนก็ต้องแบบไปเสริมลุ่ยลุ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 ยอย่างเงี้ย
อืม
มัน
ไปกับหมออะไร
ต้องคิดว่าแล้วแต่บุคคลมากกว่า
<laughs> เออแล้วอย่าง
อืม
นะครับ
ต้อมทำไหม
บางที บางทีแม่ยกเขาติดใจที่เสียงวิธีการรำอ่อนช้อยการพูดการจาอะไรเงี้
ใช่ครับ
อย่างต้อมใช้เหมือนคุณพ่อคือใช้ผลงานเข้าแรก
ยเขาก็ อืม เออ
ต้อมไม่เคยไปทำมูเตลูเลยเหรอ
เคยบ้างครับแต่ว่าต้อมก็ไม่ได้ยึดติดแล้วก็ไม่ได้งมงายเคยลงหน้าทองอะไรเคย
อืม
อุ้ยเธออย่าไปพูดเรื่องงมงายทางนี้เขางมงาย
ขอโทษพี่ ก็คือเดินทางสายกลางเดินทางสายกลาง
โอ้
ศิลปินส่วนมากจะนับถือพ่อแก่แล้วก็อย่างผมนี่ก็พระพิฆเนศ
ซื่อสัตย์ ใช่
ใช
โอ
อย่างวัดโพธิ์อา
่
้
กาศที่นำมามอบให้ท่านนะครับก็
อืม
โอ้สาธุ
เป็นจิตอาสามาเป็น10 ปีนะ
เขาไม่ได้แบบว่าพี่ก้องเขาไม่ได้ไปเสริมนู่นเสริมนี่ทาหน้าทองอะไรเขาไม่ได้พอดีเขาอยู่แบบว่านับถือแล้วเขาก็วิ
ใช่
ลำซ้อม
เออ
ใช่ครับ
acting
เขาชอบบอกว่าลิเกมีนะไหมสำหรับ
ใช่
มีนะไหม
ต้อม มีนะครับ
นะอะไร
นะจ๊ะ
อ่
นะจ๊ะ
น่า
มาช
า
จะ
มกันนะจ๊ะ
แล้วบางครั้ง
อ่า
อย่างเงี้ยครับ
เรื่องเนี่ยมันพาไปให้สงสาร
ใช่
บางครั้งเนี่ยพอเราเข้าถึงครัวเรือนเข้าถึงบ้านบางทีบวชไม่มีพ่อบวชไม่มีแม่อย่างเงี้ย
อืม มีไหมที่แบบในลิเกกำลังเล่นอยู่แล้วมีแบบเรื่องลี้ลับไหมแบบบางคนแบบไม่ทำไม่นับถือไม่อะไรลบหลู่ครูมีไหม
มีครับ
มี
เคยแสดงแล้วก็บอกว่าไปตามวัดอย่างเงี้ยว่าผีดุแล้วไม่เชื่ออย่างเงี้ยไปท้ามั่งอะไรมั่ง
อืม
ท้าทายอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
เจอครับ
อ๋อเหรอ
เจอ
ผีขึ้นมาเล่นด้วยเหรอ
เจอ <laughs> ไม่มันไม่เห็นนี่
ผีเข้าไหม
ก็มีครับเข้าก็มี
มี
เหรอ
พี่
เหมือน
มีครับ
ยิ่งรุ่นคุณพ่อลิเกรุ่นหลังอ่ะจะ
ใช่
มี
เจอเยอะ
สมัยก่อนเขาจะนอนกันที่หลังโรงลิเกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณแม่ผมก็เลยเจอ
อืม
เขาก็จะแบบเจอ
พี่พศลองไปถามโน้ตนะครับ
พี่
แล้วแปลกมากนะ
พี่โน้ต
โน้ต
การแสดงลิเกเวลาไปตามงานวัดอยากจะถามหลวงพ่อกับกรรมการเหมือนกันทำไมต้องให้ลิเกไปตั้งอยู่ใกล้กับป่าช้ากับเมนก็
กับเมน
เมน
ไม่รู้
เออเพราะอะไร
ทุกทุกครั้งเลยหนู
อันนี้เป็นอย่างนี้
ไม่
งงมาก
จริง
มันไม่มีที่หรือเปล่าตรงแถวๆนั้นที่มันเยอะ
ๆน่าจะครับน่าจะ
ใช่แล้วบางครั้งนะเขาห้ามหันหน้าเข้าเมน
ไม่แล้วสมัยก่อนอ่ะสมัยก่อน่มันน่ากลัวนะมันไม่เจริญเหมือนสมัยนี้
ใช
ใช่ค่ะ
นะเมื่อก่อนที่แบบ
ครับ
ไฟเฟยอย่างเงี้ย
แล้วส่วนมากเล่นหันหน้าเข้าเมนไหม
ไม่
ไม่ได้ห้าม
ไม่ใช่
เราจะไม่หันหน้าเข้าเมน
เขา
หัน
เพราะอะไรฮะ
ห้าม
ข้างๆแล้วเปล่าหรือหัน
เอา
ลิเกเรา
หลัง
หันข้างหัน
จะถือเอาเคส
อ่ะหนูมีเห็นนะบางทีอ่ะคนตายแล้วเขาบอกเขาชอบนู่นชอบนี่ให้การแสดงหันหน้าอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
ข้าง
ไม่ได้ค่ะ
ส่วนมากจะไม่จะเป็นเมนประจำนอกจาก
เขาเล่น
จะเลี่ยง
เป็นเมน
ให้คนด
เลี่ยง
ลอย
ู
เมนลอยได้นะคุณพ่อ
แล้วเมื่อก่อนเนี่ยพอแสดงเสร็จแล้วกลับไม่ได้ต้องนอนวัดเงี้ยอย่างรุ่นผมนี่ยังไปนอนเสาร้องได้ยังเคย
ใช่คุณพ่อ ต้ม
เสาเหมือนมี
ต้มยังทันนะ
แม่ตะเคียนอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ที่ราชบุรี
นอนเวทีลิเก
เสาเนี่ยเหรอ
เสาร้องว้ายอย่างเงี้ย
โอ
<laughs> ค้นลุก
ยมีบอกกันผมเขาไม่ตีมหนังผีนี่ก็ทำหนังผี
สาวสาวอยากเล่นลิเกด้วยไง
ไม่
เออ
เออ
เสาต้นนั้นล้มทับคนเสียชีวิต
อ่ะมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใครเชื่อ
ครับ
เออ
ก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ไปดูหอจอแตกยังคะ
ดูแล้วครับผม
โอ้
ดูวันแรกที่เข้าเลยพี่พศผมดูวันแรกเลย
นี่
แล้วเป็นไงบ้างเนาะ
สนุกพี่
มัน
สนุก
ดูหอแต๋วแตกเสร็จแล้วต้องไปดูลิเกวันที่28 นี้
อ่
ขอบคุณ
รอบเดียว
า
ครับ
เองใครที่เป็นแฟนลิเกนะ
รอบเดียว อ่ะ
ครับ
ไปดู
เดี๋ยวช่วงหน้าเราคุยกันต่อไหม
เอ๊ะเขายี่เกหรือลิเกอาจารย์
โบราณเรียกยี่เก
ยี่เก
ยี่เก
ครับ
เออ
ยี่เกครับ
เออนะบัตรราคาไม่
ไม่แรง
เดี๋ยวบอกช่วงหน้าช่วงหน้า
แพง
1,200 1,200
ช่วงหน้า
1,200ไปดูศิลปะไทย
ครับ
ไทยทิเก็ต
ครับ
นะครับไทยทิคเก็ตเมเจอร์โทรไปเลยอ่ะ
เมเจอร์ค่ะ
ช่วงหน้ายังคุยกันต่อ
ตอนนี้ ช่วงหน้ามี
มีอีกยังคุย
ครับ
เดี๋ยวว่ากลับมาคุยกันต่อครับ
อีกค่ะ วันนี้พิเศษเลยจากลิเกไทยค่ะ ก้องซด
พชร์มู
อ่ะพี่พจน์อานนท์กลับมาแล้วค่ะ
ฮะ กลับมาแล้วก็บอกก็เนี่ยกลับมาแล้ว
คุณพ่อขา
ครับผม
ลิเกโรงใหญ่เรื่องผู้ชนะสิบทิศตอนยอดรักนักรบจะเปิดแสดงวันที่เท่าไหร่คะคุณพ่อ
แสดงวันที่28นะครับ28เมษายนรอบเดียวบ่ายโมงครับบ่ายโมงครึ่ง
มีรายละเอียดไงบ้างคุณพ่อเล่นต้องไปก่อนกี่โมง
โอ้โหเป็น ก็ไปช่วงแรกๆสักนิดหนึ่งเพราะช่วงแรกจะเปิดด้วยแบบอลังการของลิเกนะครับลิเกไทยแล้วเนี่ยครับ
อ๋อ
นะบ่ายโมงครึ่งนะนี่ที่ศาลาเฉลิมกรุงนะครับบัตร 1,200นะครับ
ครับผม ครับผม
เออ
แล้วจองตั๋วได้ที่นี่เลยศาลาเฉลิมกรุงนะครับ02
เมเจอร์
225 8757 ถึง8นะครับ
แล้ว
อ่ะ
หรือไทยทิกเกอร์ไทย
ก็ไทยทิเก็ต
ไทยทิเก็ต
ทิคเก็ตเมเจอร์
อ่า
ครับผม
ทุกสาขานะครับ02
ทุกสาขา
262 3456นะคุณพ่อคุณแม่ที่ชอบดูลิเกหรือปู่ป้าน้าอาก็ไปดูเพราะว่าเป็นอยู่เย็นๆสบายไม่ต้องกลัวร้อน
อืม อ่ะ แล้วแสงสีเสียงตะการตา
ใช
โอ้โหอลังการ
่
อลังการมาก
มากครับ
จอฉากนี่จะเป็นเหมือนจริงหมดเลย
เพราะว่า
เปลี่ยนทุกฉากค่ะ
เปลี่ยนทุกฉาก
โอ
จะทำเหมือนโข้นเลยค่ะ
ใช่
เพราะเดี๋ยวนี้มันมีจอยนั่นแล้วนี่
โอ้
LED
LC
LED
เพราะว่าเรา
ครับ
อืม
ไปดูลิเกส่วนใหญ่เราจะดูกลางแจ้งไงแต่ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ก็หอบกันเข้าไปดูในที่เย็นๆ
ครับผม
ใช่
อันนี้แค่เพลสนะของจริงใหญ่อลังการกว่านี้ใช่ไหมพ่อ
โอ้โห
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใหญ่
จอข้างหลังยังไม่มาหรือเปล่า
นี่ นี่ไงเออนี่มันมี
อันนี้เป็นตัวอย่างที่งานแถลงข่าว
แค่แถลงข่าวเฉยๆ
เพราะว่าได้ทางวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทองนะครับมาร่วมนำคนมาเป็นร้อยเนี่ยมาร่วมเป็นศิลปินประกอบกัน
โอ้ เหรอ
ครับเพราะว่าทางเฉลิมกรุงนี่ก็
อืม
มีรายได้ก็ไปช่วยเหลือนะครับนักเรียนที่เรียนดีแล้วก็ขาดทุนนะครับที่ว่าขาดทุนทรัพย์ที่จะเรียนหนังสือ
อื ม ตายน่าไปดูนะ28
ครับ
เมษายนนี้
เราต้องอนุรักษ์กัน
จริงๆ
โอ
ไว้นะไม่งั้นมันจะหายไปเรื่อยหายไปเรื่อยเพราะว่าลิเกเป็นอยู่คู่คนไทยมานาน
ช่ว้ยกันนะครับ ใช่ครับ
ใช่
นะครับ
ค่ะ
พ่อจ๋าถามนิดนึงสิ
อืม
ครับ
อยากรู้เรื่องผู้ชนะสิบทิศเนี่ยเล่นล่าสุดในกี่ปีมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โหนานมากผมไม่ได้เฉพาะตัวผมยังไม่ได้แสดงมาก็น่าจะประมาณ20 กว่าปี
อ๋อเหรอ
ครับแล้วเป็นการแสดงที่ยากมากนะครับ
นี่กว่าจะกลับมาอีก20 ปีมาเล่นของคณะเราเนี่ยนะ
ครับผม
โอ้โห
ตัวผมก็เล่นไม่ได้แล้วก็ต้องจับคนที่มันเหมาะจริงๆของยุคนี้
รุ่นใหม่ มีนักแสดง
ไม่ว่า
แล้วคราวนี้พ่อเล่นไหม
เล่นเป็นพระเจ้าแปรเป็นตัวพ่อ
อ๋อพระเจ้าแปร
อืม
อย่าหนูเล่นไม่ได้นะอย่างหนูเนาะร้องไม่ได้เนาะ
สบายเลยครับเป็นแต่แม่จันทรา
เป็นแต่
ไม่ได้
ได้
เป็นแต่ละแม่จันทรา
ไม่พี่ก็ถ้าพี่ก็ต้องไปเล่นแข่งกับดงดำดำดง
ดำดง
เออ
ตลกหน้าม่าน
ตลกตลก
ทำไมเรื่องนี้ต้องมีพระเอกนางเอกสองคนพ่อ
จริงๆ
เฉพาะ วันนี้ใช่ไหมฮะ
อันนี้ตัวอย่าง
เออเออเออ
วันนี้ก็คือ
เนี่ยลูกพ่อขนาดเนี้ยอืม
เออเออเออ
<laughs> นี่ครับก็วันนี้ก็เอาศิลปินที่เป็นมีชื่อเสียงไม่ว่าวันนี้คุณนีโน่ก็พอจะมาก็มาไม่ได้สักนิดนึงต้องขอโทษ
อืม
อ๋อ
คณะเทพบุตรสุดที่รัก
แฟนคลับด้วย
เอ้พ่อเขาเคยเป็นพระเอกหนังด้วยนะ
ใช่ค่ะ
พ่อเล่นกับอะไรจารุณีเล่นไหม
จริงเหรอ
ใช่ครับ
หนูเนี่ยเห็นว่าฉันจำได้
สายัน
พี่พศจำได้เหรอเรื่องอะไรพ่อ
เขาเล่นกับจารุอุ้ยเขาเล่นหลายเรื่องพ่อแบบ
เล่น ชะตาคนกับดารินกรสกุลแล้วก็
เออ ใช่
สายันพิศวาสพี่เอกพี่ทัศวรรณ
เห็นไหม
พี่โย
โอ้
เขาเล่นเยอะเมื่อก่อนพ่อเขาแบบบูหล่อ
ยตายแล้ว
ขอบคุณครับ
หล่อแบบ
เดี๋ยวเรื่องหน้าผมไปเป็นพ่อด้วยนะ
ที่ก้องเห็นแล้วหลงอ่ะ มีรูปไหมมีรูปพ่อสมัย
เรื่องหน้าไปเป็นพ่อใช่ไหมเขาบอกเรื่องหน้าไวเป้งกับไวเป้งกำลังจะถ่ายเนี่ยไวเป้งเนี่ย
ครับนั่นก็เป็นน้องบลูนะครับน้องบลูน้องหมิวซึ่งเป็นนางเอกในยุคนี้เลยนะครับ
อืม
โอ
อืม
นาง้
เนี่ยผลผลิตของพ่อเขา น้องทรายเป็นลูกลูกจริงๆนะลูกคุณพ่ออืม
ลูกสาวครับ
นอกจากความหล่อและพ่อความหล่อความไพเราะจะได้อะไรอีกพ่อจากละครจากลิเกเรื่องนี้
จะได้ความคมของชีวิตนะครับความเป็นเสน่ห์ยังจะเด็ดเนี่ยเหมือนข้าวเปลือกไปที่ไหนก็งอกงามที่นั่น
อืม
หล่อเขาบอกเจ็ดในหล่อมากใช่ไหมพ่อ
เป็น
ใช่
ถ้าหล่อจริงๆน่าจะเป็นสอปัญญา
อันนี้เป็นจะเด็ดเหรอ
ไม่ใช่นี่เป็นมังตรา
มังตราครับ
มังตร
เพราะว่าต
อ๋อ
า
อนนี้
มังตรา
อ๋อผู้ชนะสิทธิไอตัวเด่นเขามังตา
สำคัญมากเลย
จะเด็ดกับมังตรา
จะเด็ดมังตรามังตรานี้ก็เป็นองค์ตะเบงเชเวตี้ลิ้นดำ
ใช่ อืม
เพิ่งขึ้นเถลิงถวัลยราชจะเด็ดไปเป็นบุเรงนอง
อื
อ๋
นะครับสุดท้ายก็คือเป็น
ม
อ
ตัวละครเอกนี่นะครับ
อ่ะมันเป็นพม่าไม่ใช่เหรอพ่อเรื่องผู้ชนะสิบทิศเนี่ยแล้ว
ใช่ครับ
ใช่
แต่งตัวอย่างนี้เหรอ
ใช่ ใช่ครับพม่าต้องแบบนี้นะครับ
อ๋อ
แต่วันจริงก็จะมี
พม่ามอญ
create ชุดให้ดูเข้า
ให้เข้ากับ
ให้ดู
สอดคล้องกับตัวละคร
ใช่
เออ
ค่ะ
คือเราเป็นแบบ
แต่ถ้าฮะ
ลิเกนะครับคุณพจน์ก็ต้องเอาตอน
ฮะครับผม
ของชุดลิเก
เรา search ถามหัวใจของแฟนๆเขาอยากให้แต่งเพชรกัน
อ๋อ
อ๋อ
ก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นนะครับ
ฮะฮะ
ชุดลิเกนี่หนักมันเนาะ
หนักมากค่ะพี่ก้อง
แพงด้วยพี่
แพงไหมนี่พี่พศดูเนี่ย
หนัก
นี่ปักกัน
แพงพี่
มากหนัก
ตาบอด
ก็
มากหนัก
เลยคนปักกัน
ยืนให้
มาก
ตาบอดเลยเนาะคือไปดูแค่เครื่องแต่งกายก็คุ้มแล้ว1,200เนี่ย
จริง
คือ
ใช่ค่ะ
พี่
คนปากชุริเกตอนนี้ทำอย่างนี้แหละ
ครับผมพ่ออ่ะพ่อบอกเลยสุดท้ายแล้ว1 นาทีสุดท้ายเล่นที่ไหนวันไหนเวลาอะไรบัตรเท่าไหร่เบอร์อะไร
อืม
ครับเชิญเลยนะครับเฉลิมกรุงครั้งนี้เป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องผู้ชนะสิบทิศ แล้วเรื่องนี้ก็นานๆจะได้แสดงสักทีแล้วว่าแสดงยากแล้วเราหยิบเอาตัวละครที่ใช่และหล่อ และเป็นคุณภาพครับแก้วคือทุกรูปแบบเป็นมืออาชีพจริงไม่ว่าจะเป็นต้อมนิรันดร์อัญชลีไม่ว่าจะเป็นโน่สุทธิรักษ์ไม่ว่าจะเป็นแน็กไม่ว่าจะเป็น
อืม
หมิว
น้องบลูน้องหมิวเขมจิลาต้องขอบคุณพี่หม่ำด้วยนะครับส่งห
อืม
อ๋อ
มิวมาแล้วก็น้องทรายพิสาสวนศรีนะครับ
อืม
อ๋อ
แล้วอีกหลายท่านน้องแน็กและศิลปินที่เป็นมืออาชีพ
อืม
พี่หลุยก็มาเล่นนะคะพี่หลุยชวนชื่น
ที่ว่า พี่หลุยชวนชื่นมาร่วมเป็นสีอ่องเน่งบาด้วย
อ่ะพี่หลุยเล่นด้วยเหรอ
วันที่
มาเล่น
ไหน
ครับ
ด้วย
พ่อ
วันที่ 28
พี่ดู 28นี้
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
ไปเช้าเช้าเราไปหาอะไรทานแถวนั้น
แล้วต้อง
อ่า
ก่อนเพราะแถวนั้นของกินเยอะเฉลิมกรุงอ่ะ
ดิโอสยามเนาะแถวดิโอ
อ่
ไป
ติดกับดิโอ
า
ชมแล้วยังช่วยให้เด็กได้เรียนหนังสือดีด้วย
สยามเลย
ใช
รายได้
่
ส่วนหนึ่งมอบไปด้วย
ศิลปิน ก็คือวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง
ใช่
อ่
นะครับ
คือที่ดูแล้วสิ่งที่ได้มากที่สุดก็คือความสุข
า
ใช่ครับ
นะได้แน่นอนความสุขนี่
ความสุขความเป็นไทยนะครับความละเมียดละไมของศิลปะจินตลีลาร้องลำนี่แหละครับ
อืม ใช่
ค่ะ
อืม
บัตรราคา 1,200 บาทจองบัตรไปที่ศาลาเฉลิมกรุง 02 225 8757 ถึง 8 หรือไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
นะครับ
02 262 3456 28 นี้รอบเดียวบ่ายโมงครึ่งที่โรงละครเฉลิมกรุงค่ะ
ครับรีบๆไปดูกันแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะเพราะ
ค่ะ
ครับผม
ยี่เกไทยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันหายสับสูญไปไม่
ครับ
ใช่
ได้เพราะ
ใช่ครับ
ครับผม
มันของคู่ไทยมันตับ
ครับ
นานแสนนาน
ถูกต้องค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับยังไงก็ฝากด้วย
พี่พศวันนี้ขอบคุณไหมขอบคุณนะ
ผู้ชนะสิบทิศ
ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่ะพี่
ครับผม
ะ
ตอน
ขอบคุณ
พศขอบคุณ
ยอ
มากครับ
พี่ก้อง
ดรักนักรบ
พี่ก้อง
ขอบคุณ
ค่
ขอบคุณค่ะพี่พศข
ครับครับสาธุ
ะ
อบคุณค่ะพี่ก้อง
วันนี้หมดเวลา
เจอที่วันจันทร์เลย
วันจันทร์นะครับวันนี้เราลาไปก่อนทั้งหมด5 คนลาไปก่อน
พบกัน 28 นะครับ
28 ไปชมนะคะ
กัน อาทิตย์ที่28นะครับจองตั๋วได้เลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ะ ก้องซด
พชร์มู